ชีวิตเรามีกรรมเป็นตัวกำหนด กำหนดให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ กำหนดให้เจอคนนั้นคนนี้ กำหนดให้เป็นไปต่างๆนานา ชีวิตเราไม่ได้เกิดมาเพราะการกระทำของเราเองอย่างเดียว แต่ก็เกิดจากการกระทำของผู้อื่น เช่นเคยสั่งสมบุญมาด้วยกัน เคยช่วยเหลือกัน เกิดมาชาตินี้ก็จะมาเจอกัน มาสงเคราะห์กัน แม้แต่ไปต่างถิ่นต่างที่ก็มาเจอกัน พระพุทธเจ้าของเราได้ตรัสไว้ว่า บุคคลที่มีความเกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ล้วนแล้วแต่ได้เคยสั่งสมบุญหรือสั่งสมบาปมาด้วยกัน ในช่วงที่เราทำบุญด้วยกันมา เราก็มาเจอกัน สร้างความดีทำให้มีเงินมีทอง บางทีก็ไปเป็นลูกน้องเขาทำให้เขารวย บางทีมาเจอกัน ก็ก่อคดีต่างๆ นี่เรียกว่ากรรมชั่วที่ทำมาด้วยกัน กรรมดีหรือกรรมชั่วมีเหตุมีผลหรือให้ผลต่างกัน กรรมดีก็ให้ผลในด้านดีประสบความสำเร็จไม่เดือดร้อน กรรมชั่วที่ร่วมกันทำก็เป็นเหตุให้เราเดือดร้อน คนอื่นเดือดร้อน เราต้องพิจารณาดูให้ดีเวลาใช้ชีวิต เราก็นึกไว้ก่อนว่าเราคบกับใครก็ตาม อาจจะเคยทำกรรมร่วมกัน ดีแต่ตอนแรก ตอนนานไปอาจจะหลอกลวงกันก็ได้ หรือตอนใหม่ๆ ทะเลาะกันไม่ชอบกัน แต่ต่อมาภายหลังอาจจะเป็นเพื่อนตาย อาจจะเป็นพ่อบุญธรรมแม่บุญธรรมที่ร่วมทำกันมา เราก็ดูอย่างพระพุทธเจ้า บุญกรรมอะไรที่เป็นเหตุหันเหพระพุทธเจ้าของเราให้ต้องเสียสละมากขนาดนั้น ซึ่งมีทรัพย์สมบัติมากมาย มีลูกเป็นที่รัก มีเมืองกบิลพัสที่ใหญ่โต พร้อมที่จะปกครองเมือง ก็เพราะเหตุผลที่พระองค์เคยสั่งสมบุญบารมีมา เพื่อต้องการที่จะนำสัตว์ให้พ้นจากทุกข์ แม้แต่เรื่องนิดเดียว ไปเจอเทวทูต คือคนแก่คนเจ็บคนตาย ก็เป็นเหตุให้สะดุดใจออกบวช หาทางให้สรรพสัตว์ได้พ้นทุกข์ เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เมื่อพระองค์มาตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ได้ดูย้อนอดีตทั้งหมดเลยว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง เคยสร้างบารมีมาหลายภพหลายชาติ แล้วก็เคยเจอกับใครบ้าง แม้แต่พระเทวทัตที่ทำให้มีความยุ่งยากในการของคณะสงฆ์หรือการสร้างบารมี ก็มีมาตั้งแต่อดีตมีตั้งแต่โบราณ ซึ่งทำให้มีการแข่งขันสร้างบารมีมาด้วยกัน แม้แต่นางยโสธราหรือนางพิมพา พระองค์ก็ย้อนอดีตดูว่าเคยเป็นคู่บุญคู่บารมีกันมาหลายภพหลายชาติ แม้แต่พระเจ้าสุโธทนะ ก็เคยเป็นพ่อพระนางสิริมหามายาก็เคยเป็นแม่กันมาหลายภพหลายชาติ รวมทั้งพระราหุลด้วย เมื่อเราเป็นอย่างนี้ เห็นอย่างนี้เราก็เอามาเทียบเคียงกับชีวิตเราว่า เราเจอกับใครก็ตามที่ให้ความสุขความสบาย ก็เพราะบุญเก่า เกิดมาแล้วมีความทุกข์เจอกันมีเจอกับเรื่องต่างๆ ก็เพราะมีกรรมร่วมกันมานั่นเอง